ตั้งแต่ตีสามยันตอนนี้ ยังไงก็ต้องเสียเพิ่มบอกแล้ว เคยเสียเยอะ วันนี้มันจะน้อยได้ยังไงวะ โอเค มาวัดความดันนะคะ หลังจากอดนอนมาแล้วขับรถยาวนาน มาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นอย่างไร รอขึ้นขายอย่างแล้ว เฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นทำไมมาขึ้นมันต้องบ่อยครั้ง โล่งไปเลยจ้ะ ถอดกางเกงในย่าง ถอดแล้วมานั่ง อยู่ต่างจังหวัดนานมาเจอตู้เต่าบินละ เราจะต้องลองซะหน่อยดูซิว่าเราจะมีเมนูอะไรให้เลือก ตึ้ง เอาเมนูแนะนำละกันนะ เดี๋ยวก็ต้องกินกาแฟ เอาเป็นโกโก้ละกัน เอาเย็น เอาหมดอ่ะ เย็นไม่มีหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะ ขอดูอีกทีหนึ่ง มีแต่เมนูร้อนหมดเลย ขอดูเมนูเย็นหน่อย ไม่ใช่ว่าตู้ไม่มีน้ำแข็ง ขอดูหน่อย ชานมโกโก้คาราเมล ร้อนร้อนร้อน เธอ ตู้น้ำแข็งหมด โอเค โอแดะ <laughs> บอกแล้วมาราชการเหมือนมาเที่ยว ดูวิว ดูวิว สวยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วย ดูหัว เดี๋ยวเราจะไปกิ้งอยู่ที่ฟาร์มนั้นนะคะ น้ำยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคะ แต่ว่าถ่ายรูปไปก่อน <laughs> ดูป้ายเป้ยแหละ เดี๋ยวเราจะไปกิ้งบนบนข้าวนาข้าวตรงนั้นนะคะ สวยงามมากค่ะ โอเคนะคะ เท่านี้กันนะจ๊ะ มาตอนนี้เราก็จะมาแวะดูเซรามิกอ่า แต่ว่าจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถึงบ้านแล้ว พักผ่อนนะ ตั้งแต่ตีสาม พรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะ ลุยต่อ วันนี้พอแค่นี้นะ เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนหลับฝันดี